นุ่มลื่นหวานนิดๆ หอมกลิ่นไข่อ่อนๆ ดัดแปลงมาจากสูตรต้นฉบับของจีนนะคะ ลิงก์ต้นฉบับทิ้งไว้ให้ในช่องคอมเมนต์จ้า ใครอยากดูคลิปสั้นไม่มีเสียงบรรยาย ป้าทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ช่องคอมเมนต์เช่นกันนะคะ เริ่มต้นลงมือทำกันเลยค่ะ นำไข่แดงมา 2 ฟอง ป้าใช้เป็นไข่ไก่เบอร์ 2 นะคะ ไข่เป็ดไม่เคยลอง น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ หรือ 24 กรัม หรือ 2 ช้อนกลาง ช้อนกลางในที่นี้คือช้อนแบบนี้นะคะ ที่มุมขวาบน จากนั้นคนผสมให้พอเข้ากัน เติมแป้งมันลงไป 4 ช้อนโต๊ะ หรือ 25 กรัม หรือ 4 ช้อนกลาง แป้งอื่นๆ ยังไม่เคยทดลองนะคะ น้ำสะอาด 75 ml หรือเศษ1/4ถ้วยตวงกับ 1 ช้อนโต๊ะ หรือถ้าจะใช้ช้อนกลางตวงก็ประมาณ 6 ช้อนกลางครึ่งค่ะ คนจนกระทั่งส่วนผสมละลายเข้ากันดี จากนั้นทำการกรองค่ะ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือ 18 กรัม หรือ 2 ช้อนกลาง แต่ว่าไม่ได้ใส่พรวดเดียวหมดนะคะ แบ่งใส่ทั้งหมด 3 รอบค่ะ รอบแรกแบ่งมา 1 ใน 3 นะคะ แล้วเทลงไปก่อนเลย จากนั้นนำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟกลาง คลิปนี้ป้าใช้น้ำมันถั่วเหลืองแต่น้ำมันพืชอื่นๆก็ใช้ได้ คนตลอดเวลาจนกระทั่งส่วนผสมจับตัวเป็นก้อน เมื่อส่วนผสมจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้ว รีแก๊สเป็นไฟอ่อน นำน้ำมันพืชส่วนที่เหลือ เทใส่ลงไปครึ่งหนึ่ง คนคนคนขยี้ขยี้ขยี้ผสมผสมผสมจนกระทั่งตัวน้ำมันพืชเข้ากันดีกับส่วนผสม แรกๆน้ำมันพืชมันจะดูแบบว่าเยิ้มๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยๆคนค่อยๆผสมไปมันจะซึมเข้าไปในเนื้อเองค่ะแบบนี้ เมื่อเข้ากันดีแบบนี้แล้วนำน้ำมันพืชส่วนที่เหลือเทลงไปให้หมดเลยค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ผสมจนกระทั่งน้ำมันพืชเนี่ยเข้ากันดีกับส่วนผสมทั้งหมด เมื่อมันจับตัวกันเป็นก้อนได้เวลาตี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  ตีจนกว่ามันจะหลาบจำไม่ใช่ ตีไปแล้วสังเกตดูนะคะ ส่วนผสมเนี่ยมันจะแบบว่าเริ่มที่จะหลุดออกจากพายยางอย่างง่ายดาย ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตีต่อ ตีจนกระทั่งได้แบบนี้ค่ะ การตีนานเกินไปให้ความร้อนนานเกินไป น้ำมันที่มีอยู่ในส่วนผสมอะค่ะ มันจะค่อยๆแยกตัวออกมามากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นคอยสังเกตกันดูให้ดีนะจ๊ะในขั้นนี้
เนื่องจากความนุ่มนิ่มของส่วนผสมนะคะ การที่จะทำให้เขามีรูปทรงที่สวยงาม เราจะใช้การกลิ้งกระทะช่วยค่ะ เพื่อคลึงเขาให้เป็นทรงสวยๆตามต้องการ แต่ป้าก็ทำไม่สวยหรอกนะ สอนเก่ง อยากให้ลองทำดูจังมันสนุกดีค่ะ ช่วงที่กลิ้งกระทะเนี่ยค่ะ เปิดเป็นไฟอ่อนไว้ก็ได้ หรือว่าจะปิดแก๊สเลยก็ได้นะคะ เมื่อกลิ้งจนสาแก่ใจแล้วก็จับเทใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อย พร้อมกินค่ะ ถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ
ไข่ไก่ป้าคิดแบบเต็มฟองเลยนะคะ ใช้ 2 ฟอง ฟองละ3บาท50สตางค์ก็เท่ากับ 7 บาท อันนี้เป็นราคาไข่ไก่แบบยกแผงนะ ใครซื้อปลีกก็จะแพงกว่านี้นิดนึงจ้ะ น้ำตาลทราย 60 สตางค์ แป้งมันตีไป 1 บาท อันนี้คิดจากแป้งมันถุงหนึ่ง 1กิโล40 บาท ราคานี้อิงจากแมคโครนะคะ น้ำตีไป 50 สตางค์ค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชตีไป1บาท50 สตางค์ รวมต้นทุนวัตถุดิบ 1 สูตร 10 บาท 60 สตางค์ เหมือนเดิมค่ะ ต้นทุนวัตถุดิบที่คิดให้เฉพาะวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจีปาถะนู่นนี่นั่นนะจ๊ะ อ๋อบอกเผื่อไว้นิดนึงเผื่อมีคนสงสัย ทำไมน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะครึ่งไม่เท่ากับน้ำมันพืช1ช้อนกลางครึ่ง คืองี้ถ้าพิจารณารูปทรงของตัวช้อนกลางดีๆแล้วอะค่ะ เขาจะมี slope มีโค้ง ซึ่งถ้าเราใช้ตวงพวกที่เป็นของเหลวนะคะ ของเหลวมันจะแบบไหลลงได้ง่ายกว่าการใช้ช้อนโต๊ะนะคะ มันเลยทำให้ปริมาณที่ตวงได้มันจะไม่เท่ากันนะจ๊ะ แล้วสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ